มาครับเพื่อนๆครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง What the Park นะครับอยู่กับผมปักคุงนะวันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์นักเตะกันอีกแล้วนะครับมาอยู่ในซีรีส์การวิเคราะห์นะ ก็จะมาวิเคราะห์เจ้า Al Owairan นั่นเองนะครับตัวตรงกลางนะเพื่อนๆตัวตรงกลางนะแล้วทำไมผมถึงเอา นักเตะตัวอื่นมาด้วยนะครับทั้งแกเรตเบลทั้งเดมเบเล่นะครับ ก็จะมาวิเคราะห์โอไวรันนะ แล้วก็จะมาสอนวิธีการดูเรื่อง วิเคราะห์นักเตะรูปร่างนักเตะอีกนะครับแล้วผมก็เอามาทั้ง3ลักษณะของปีกนะก็คือ ปีกส่วนใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นปีกซ้ายหรือว่าปีกขวานะครับก็จะมีอยู่ทั้งหมด3สไตล์หรือว่า3แบบนั่นเองนะครับให้เพื่อนๆจำขึ้นใจไว้เลยนะ แล้วก็กฎหรือว่าวิธีการสังเกตก็ <laughs> ผมเป็นคนตั้งขึ้นมาเองนะจะไปหาว่าช่องอื่นช่องไหนตั้งขึ้นมาพี่ช่องนี้มึงตั้งมาเหรอไม่ใช่ครับก็คือถ้าเกิดว่ามันผิดถูกยังไงก็ให้มาด่าที่ผมเอานะครับ พี่มึงมั่วแล้วอะไรทำนองนั้นนะก็มาลงที่ผมได้เลย นะครับโอเควันนี้เรามาถึงซีรีส์การวิจัยหรือว่าวิเคราะห์นักเตะนะครับว่าเราจะดึงศักยภาพของ Al Owairan นั้นออกมาได้เก่งที่สุดอย่างไรนั่นเองนะ ก็เดี๋ยวมาดู status โอไวรันกันก่อนนะก็ ตรงนี้นะครับฝีเท้าก็140กว่าการยิงก็ตามนี้เห็นไหม ถ้า skill 4ดาว เท้าถนัดเท้าซ้ายส่วนสูง184น้ำหนัก78ดูแค่เรื่องสรีระก็ได้ส่วนเรื่อง status ก็ไปหาดูเอาได้ทั่วไปนะครับเรื่องพวกนี้ทั่วไปผมจะไม่ค่อยให้ดูหรอก ไปดูสรีระกันก่อนก็แล้วกันสำหรับ Al Owairan นะครับทำไมผมถึงยกมาเปรียบเทียบทั้ง2ตัวทั้งเบลทั้งเดมเบเล่นะเดี๋ยวมาดูกันก่อนเลย ก็คือที่ผมบอกว่า ปีกในเกม มีอยู่ทั้งหมด3สไตล์หลักๆนะครับก็คือสไตล์ที่1สไตล์ตัวเล็กหรือตัวเตี้ยไปเลยนะครับ ก็คือเจ้าตัวเดมเบเล่นะครับ แล้วเราจะเอาเกณฑ์อะไรเป็นตัววัด นะครับก็คือถ้าเกิดต่ำกว่า180อันนี้ฟังนะ ต่ำกว่า180อันนี้เอาง่ายๆเลยไม่ต้องไปหาหรอกว่าพี่ตัวไหนคือเป็นตัวเกณฑ์วัดว่าตัวนี้คือเตี้ยตัวนี้คือสูง เอาหลักง่ายๆ ปีกนะ ถ้าสัก180ลงไปนั่นคือตัวเตี้ย นะครับก็คือตัวไม่สูงมาก นะส่วนถ้าเกิน180ขึ้นมา ถ้าเกิดว่าเกินไม่เยอะ ก็คือสมดุล แต่ถ้าสูงสัก185ขึ้นไป อันนี้คือนักเตะตัวสูงนะครับเกณฑ์อันนี้ก็สามารถวัดได้กับกองหน้า แล้วก็ปีกก็สามารถวัดได้นะอันนี้ให้แนวคิดไปคิดเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็เหมือนเดิมเป็นคลิปพูดไปเรื่อยวิเคราะห์วิจัยไปเรื่อยนะครับ อาจจะแฝงสาระเล็กๆน้อยๆเข้าไปนะอันนี้เกณฑ์การวัดความสูงของปีกนะฮะ กองหน้าก็ใช้ทักษะนี้ได้เหมือนกัน ส่วนสูงรู้ไปแล้ว นะนี่ทั้ง3ลักษณะเลยตัวเตี้ยสมดุล กึ่งสูงนะส่วนเบลตัวสูงไปเลย นะครับ แล้วก็มาดูที่น้ำหนักครับก็คือ เบลจะอยู่ที่ 81 Al Owairan 76 แล้วก็เดมเบเล่ 67 ซึ่งทั้ง 3 สไตล์ 3 น้ำหนัก 3 สรีระนี้ มีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนครับ มาที่แกเรตเบลก่อน มีความสูง น้ำหนักเยอะ นะครับ พวกสูงน้ำหนักเยอะ นะ เอาไปที่ความสูงก่อน ข้อดีของนักเตะสูงก็คือ skill move ครับ skill move คืออะไร รู้แล้วใช่ไหม คือเราพูดกันบ่อยแล้วแหละ skill move ถ้าเกิดมาดูในช่องผมนะ lane change roulette พวกนี้คือ skill move ทุกอย่างครับ skill สับ skill move lane change roulette รวมไปถึง elastico พวกนี้คือ skill move พวกตัวใหญ่ๆ ขายาวๆนะครับ เนาะ จะทำได้ดี จะทำแล้วพุ่งอ่ะ ปีกนะ พูดถึงปีก นะครับ ส่วน ตัวเล็กๆล่ะ จะทำอะไรได้ดีบ้าง elastico ก็ทำได้ นะelaste เราจะยกมันขึ้นไปในหิ้งก่อน เราจะไม่ไปยุ่งกับมันแล้วกันสำหรับ skill elastico นะครับ เพราะว่า มันเป็น skill meta ไง ตัวเล็กตัวใหญ่มันก็ใช้พุ่งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะไม่พูดถึง skill elastico ก็แล้วกันนะ Lane change ตอก นะ lane change ตอก อะไรกัน roulette สับขาหลอกแล้วหลบออกถูกต้องไหมเอา skill พวกนี้พอ skill meta นะครับ ส่วนกาเลตเบล ก็ไม่ใช่ เดมเบเล่ เมื่อกี้พูดถึงกาเลตเบลไปแล้วนะเบลจะทำได้ดีพวก roulette lane change จะทำได้กว้าง roulette เวลาหมุนตัวเนี่ยพุ่งแบบลึบไปเลย แล้วก็มีความแข็งแกร่งในการใช้ skill หมายความว่าไง หมายความว่าไอ้ตัวใหญ่ๆน้ำหนักเยอะๆพวกนี้ นะครับ เวลา lane change จะเหลี่ยมหนากว่า นักเตะตัวเล็กนะครับ เบียดกองหลังฝ่ายตรงข้ามได้ดี เวลาใช้ lane change นะ หรือว่า roulette ก็ตามนะครับ มันจะมีลูกดื้อเยอะกว่าตัวเล็กๆนะครับ ส่วนตัวเล็กล่ะ ข้อดีของมันคืออะไร คือ skill สับ จะทำได้ดีกว่า skill สับ จะมี speed ต้นที่ออกตัวได้ดีกว่าตัวใหญ่ๆนะสำหรับเดมเบเล่กับแกเรตเบลนะ เราพูดถึงเดมเบเล่กับแกเรตเบลก่อนนะครับ แล้วมีอะไรอีกที่แตกต่างกันก็คือ ตัวเล็กๆเนี่ยจะ แตะบอลหรือว่าการเลี้ยงบอลอ่ะจะทำได้ smooth มากกว่าตัวสูงใหญ่ ด้วย เขาเรียกว่า ศูนย์ถ่วงที่ต่ำกว่า พวกตัวสูงๆเนี่ยจะเลี้ยงบอลได้ไม่ค่อยดีเท่าตัวเล็กๆ ลองสังเกตดูนะ นะครับเป็นเมสซี่ก็ได้ถ้าใครคิดภาพไม่ออก ในโลกฟุตบอลจริงๆ เมสซี่เนี่ย control บอลการเลี้ยงบอลเนี่ยจะดีเพราะว่าศูนย์ถ่วงมันต่ำครับ นะ ส่วนแกเรตเบล เลี้ยงบอลได้ไหมก็เลี้ยงบอลได้ แต่การแตะบอลของเขา จะ ห่างตัว ถ้าเทียบกับตัวเล็กนะ พวกตัวเล็กๆ อย่างเดมเบเล่จะแตะบอลได้ ติดเท้ากว่า แต่ไม่ห่างตัว แล้วข้อดีของการแตะบอลไม่ห่างก็คือ เวลาฝ่ายตรงข้ามกำลังจะเข้ามาเนี่ย เรากะระยะได้ดีกว่า เพราะว่าบอลมันไม่ได้ห่างตัวเรามากไง เราก็จะมีโอกาสเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้ ว่องไวรวดเร็วนั่นเองนะครับ แล้วก็การ control ซ้ายขวา ตัวเล็กจะทำได้ดีกว่าตัวใหญ่อ้าวพี่พูดมาเนี่ยตัวเล็กมันเหมือนจะดีกว่าตัวใหญ่ ก็คือตัวใหญ่มันก็จะดีในการใช้ skill move ไงครับ skill move ตัวใหญ่จะทำได้ แข็งแกร่งกว่า รวมไปถึง เหลี่ยมบอลด้วยตัวใหญ่ก็จะทำได้ดีกว่านะครับพวกการ์เรตเบลพวกนั้นลูกดื้อมันจะเยอะกว่า นะ ความแข็งแกร่งก็แล้วกัน ความแข็งแกร่งการ์เรตเบลมันจะดีกว่าเดมเบเล่ก็รู้ๆกันอยู่นะครับเดมเบเล่โดนชนทีเดียวก็หัวทิ่มนะฮะโดนสะกิดไม่ได้เลยนะครับนะอันนี้พูดถึงตัวเล็กกับตัวใหญ่นะไม่ว่าจะเป็นการแตะบอลเรื่อง skill move นู่นนี่นั่นนะครับ ผ่านไป มาถึง Al Owairan ครับ พี่โอไวรันมันเป็นนักเตะประเภทไหนวะ ที่ผมบอกไปส่วนสูงไปดูเลยเห็นไหมสูง180ขึ้นมาเกือบเกือบจะไปนักเตะสูงแล้วนะครับก็คือออกจะสมประดุลสมส่วน สูงเนี่ยกำลังพอดีเลยนะกำลังจะข้ามเส้นไปส่วนสูงแบบนักเตะสูงแล้ว นะครับ นะสำหรับ Al Owairan แต่ น้ำหนักของ Al Owairan ครับ76ถือว่าเป็นตัวที่สูงแล้วก็ ผอมถูกต้องไหม ส่วนเรื่อง ไอ้ดัชนีมวลกายก็ ถ้าใครฟังคลิปก่อนๆไปก็น่าจะเข้าใจแล้วนะครับ ก็คือนั่นแหละลองไปเทียบดูก็ได้ถ้าสูงขนาดนี้แล้วน้ำหนักขนาดนี้ผมว่ามันเป็นตัวที่ สมส่วน ค่อนข้างผอม ก็คือเป็นตัวสูงแต่ว่าผอมนั่นเองอ้าวพี่มันมีแล้วมันดียังไงสูงและผอม มันจะเป็นส่วนผสมระหว่างเดมเบเล่ที่ตัวเล็กน้ำหนักน้อยกับการ์เรตเบลที่ตัวสูง น้ำหนักเยอะด้วยนะครับ ก็คือไอ Al Owairan เนี่ยไม่ว่าจะเป็น skill การตอก lane change การสับรูเล็ตนะครับคือ Al Owairan ทำได้ดี นะ Al Owairan จะทำได้ดีมากๆนะครับจะทำได้ดีเลยแหละก็คือผมได้ไปเล่นแล้วแต่เดี๋ยวผมจะมารีวิวคลิปถัดๆไปนะอันนี้มาสอนวิเคราะห์นะครับวิเคราะห์เชิงลึกนะ ก็เพื่อนๆดูไปก็คิดตามไปด้วยนะครับแล้วก็ฝึกในการอ่านนะฝึกอ่านเรื่องสรีระนักเตะนะครับส่วนเรื่อง status เนี่ยไม่ต้องไปดูมันหรอกดูแค่สรีระก่อนครับเพื่อที่จะแยกลักษณะของนักเตะว่าเราชอบสไตล์ไหน Al Owairan มากลับมาที่ Al Owairan สูง 184 ก็คือเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะ balance ไม่ลงไปในเกณฑ์ที่นักเตะ ตัวเล็กนะครับ ตัวใหญ่น้ำหนักน้อย ตัวใหญ่ข้อดีของมันที่บอกไป skill มันจะ smooth lane change จะไกลครับ การ lane change เนี่ยมันจะไกลแล้วก็ทำได้ดีกว่าตัวเล็ก มันจะทำได้พ้นอ่ะ เอางี้ดีกว่า มันจะบางทีตัวเล็กๆ อย่างยูเซบิโอเปเล่บางทีมัน lane change แล้วมันไม่ค่อยพ้น เป้าหมายไง อย่างศัตรูกำลังเข้ามาเงี้ยเรา lane change ไม่ค่อยผ่าน นะครับ เพราะว่าขาศัตรูมันก็ยาวไงกองหลังเขาก็ขายาวอยู่แล้ว แต่กลับกันถ้าเราเป็นปีกที่มีส่วนสูงสักหน่อย ขาเราก็ยาวเหมือนกัน วงสวิงในการใช้ skill lane change ก็จะทำได้ดี เห็นภาพไหมคิดภาพตามไหม นะครับ คิดภาพแล้วก็ลองเอาไปเล่นดูก็ได้ ถ้าไม่เชื่อผมผมไม่ได้บอกให้เชื่อนะ อันนี้ผมแค่มาวิเคราะห์ ให้ฟังกันนะครับ ว่ามันเป็นแบบนั้นนะครับ ก็คือตัวสูงๆเนี่ย lane change จะดีนะครับ ส่วน skill สับ การออกตัว speed ต้น ถามว่า พี่ครับตัว Al Owairan เนี่ยมันจะเป็นตัว ส่วนสูง พอดีค่อนข้างสูงเนี่ยมันจะสับไม่ไปใช่ไหม เพราะว่าพี่บอกว่าตัวเตี้ยจะสับพุ่งกว่า ใช่ครับ ถ้าเราไปสับอ่ะ มันไม่ได้พุ่ง เร็วเท่าตัวเล็กนะ แต่มันก็ไม่ได้อืดเท่าแกเรตเบล เพราะว่าอะไร เพราะว่าน้ำหนักมันน้อย นะครับ เห็นไหมเห็นภาพอะไรไหมคือตัวเล็กๆเนี่ย น้ำหนักน้อยเข้าใจได้ตัวเล็กสับพุ่งอยู่แล้ว ส่วนตัวใหญ่ๆอ่ะสับมันจะอืดอาด แกเรตเบลอ่ะ นะแกเรตเบลเวลาสับอ่ะอืดไหม ถ้าผมถาม speed ต้นมันอืดไหม มันไม่ได้พุ่งเท่าตัวเล็กถูกต้องไหมแต่ Al Owairan ถึงจะสูงเนี่ยสูงเกือบเท่าแกเรตเบลนะแต่ว่ามันสับอะ ทำได้ดีกว่าแกเรตเบล เพราะว่าน้ำหนักมันน้อยครับ เห็นภาพไหม นะครับ ส่วน skill อื่นๆ skill ตอก skill roulette ทำได้ดีอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าขายาวอย่างที่บอกไป skill move มันต้องพึ่งสรีระ ก็มี skill แค่ skill สับ skill เดียวแหละครับ ที่ต้องดูสรีระพวกตัวเล็กๆ จะทำได้ดี แต่ Al Owairan เนี่ยใช่ว่ามันจะตัวใหญ่แล้วทำไม่ดีนะทำได้ดีเหมือนกัน เพราะว่าน้ำหนักมันน้อยนะครับ ลองไปหาตัวสูงสัก180 84 85 86ขึ้นไป แต่ว่าน้ำหนักไม่เยอะดู พวกนั้นจะสับได้ดีเหมือนกัน รวมไปถึง skill move ต่างๆ ก็จะทำได้ดีด้วยนะครับ นะ แล้วพี่ มีตัวอื่นอีกไหมที่จะพอมองเห็นภาพ อย่างนักเตะตัวใหญ่นะ ฝั่งขวา คิดถึงภาพใครบ้างครับ กาเรตเบล ถูกต้องไหม ใครกับตัวใหญ่ฝั่งขวามีไหม ผมคิดไม่ออก เนาะแต่ไปฝั่งซ้ายแล้วกันฝั่งซ้ายนี่จะเยอะมากฝั่งซ้ายจะเยอะเลยอะ ฝั่งซ้ายเทลลี่อองลี เห็นภาพไหมตัวสูง แล้วก็ มีน้ำหนักเยอะนิดนึงแต่ก็ไม่ได้เยอะมากแต่ก็น้ำหนักเยอะถือว่าเยอะตัวสูงนะ ใครอีก ลาฟาเอลเลอาว เห็นภาพไหมไอ้พวกเนี้ยมันจะเป็นสไตล์ skill ดีๆแล้ว skill แล้วก็วิ่งยาว skill วิ่งยาวหมุนรูเล็ตเห็นภาพไหม พวกนี้ครับ มันจะเก็บบอลไว้กับตัวได้ไม่นานมากนักเพราะว่าการ control บอลน่ะ มันจะทำไม่ได้ไม่ดีเท่าตัวเล็กๆตัวใหญ่ๆนะ ตัวใหญ่ๆมันจะ skill ดีแต่ว่าเก็บบอลไม่ดีมากครับเพราะว่าการแตะบอลที่ผมบอกไป ยิ่งคุณตัวสูงการแตะบอลก็จะยิ่งห่างตัวครับ ที่เขาไม่นิยมเอาไปเล่น VSA เพราะว่าแม่งแตะบอลห่างตัว เห็นไหม ส่วน Al Owairan ก็แตะห่างอยู่นะเพราะว่าได้ส่วนสูงมาแต่ว่าก็จะมีน้ำหนักที่มาถัวเฉลี่ยไปน้ำหนักน้อยก็จะทำให้การ control บอลทำได้ดีกว่าแกเรตเบล แต่ไม่ได้ดีเท่าเดมเบเล่นะ กลับมาที่3ตัวนี้อีกแล้วนะครับ ก็คือ Al Owairan น่ะมันคือส่วนผสมของ นักเตะตัวใหญ่กับนักเตะตัวเล็กมันจะเป็น สมส่วนหรือว่าสมดุล นะครับ มันจะเป็นแบบพอดีคำอ่ะ ฉันจะเอาไปสับก็ได้จะเอาไปต่อก็พุ่ง เอาไป control บอลก็ประมาณนึงแต่ก็ไม่ได้ดีมากนัก นะ speed การออกตัวก็ดีสำหรับ Al Owairan นะครับ นะไปถึงไอ้นักเตะตัวใหญ่นะฝั่งซ้าย นักเตะตัวใหญ่ แล้วนักเตะตัวเล็กมีใครอีกอ้าวใช้คิดภาพโอ้โหเยอะเลยนักเตะตัวเล็ก เมสซี่ ใครกะ พูลิซิสเนี่ยพวกนี้นักเตะตัวเล็ก skill ต้น speed ต้นจะดี เมสซี่พูลิซิส ใครก็วะ เยอะอ่ะคือมันเยอะครับนักเตะตัวเล็ก เอมบิวโมพวกนี้นะ ตัวจะไม่ได้สูงใหญ่นักเตะพวกนี้จะสูงท่วงต่ำนะครับเอเดนฮาซาเห็นไหมส่วนสูงจะไม่เยอะ พวกนี้จะ control บอลดีเก็บบอลเหนียว การแตะการเลี้ยงบอลน่ะบอลจะไม่ห่างเท้านะครับโยกซ้ายโยกขวาได้ดีแต่ skill move ก็จะ ถ้าไม่ได้รวมท่า Elastico นะก็จะมีแค่ skill สับ พวกนี้ก็จะทำได้นะครับ เอาพี่ครับ แล้วมีตัวไหนที่สูงสูงผอมๆอีกไหม ที่มันจะเอามาพอดีคล้ายๆ Al Owairan ก็ถ้าคิดภาพตามก็คือ โอลิเซ่ ไมเคิลโอลิเซ่ถ้าเป็นฝั่งขวานะ แต่ถ้าเป็นฝั่งซ้าย ใครดีอ่ะ ช่วยคิดหน่อยเลยผมก็เป็นว่าไปลองไปดูเอาก็แล้วกันนะครับสูงสัก184 85ขึ้นมานี่ก็ เป็นปีกที่สูงแล้วนะ ผมว่านะครับ ประมาณนั้นแหละนะ คือนี่แหละ Al Owairan เป็นส่วนผสมของแกเรตเบลกับพวกนักเตะ ตัวเล็กกับตัวใหญ่อะมันเอามาผสมกันก็คือออกมาเป็น Al Owairan นั่นเองนะครับ คลิปนี้มันอาจจะลึกนิดนึงนะ แต่ถ้าฟังแล้วคิดภาพตามก็จะ เห็นภาพนะครับ skill move ทำได้ดีไอ้พวกนี้ นะ ก็ มีอะไรจะต้องเพิ่มเติมเกี่ยวกับการวิเคราะห์สรีระอีกไหมเดี๋ยวขอนึกแป๊บหนึ่ง นะครับ ก็ไม่มีแล้วไหม ที่บอกไป การ control บอล ทำได้ดีแต่ไม่เท่านักเตะตัวเล็กไม่เท่านักเตะพวกเดมเบเล่มันจะมีขีดเส้น180เอาไว้เลยก็ได้นะครับ นะเอาเส้นมาขีดไว้180นี่คือนักเตะกำลังพอดี ตัวพวกต่ำกว่า180ไปอ่ะ control บอลดีมาก แต่มันจะความแข็งแกร่งน้อยโดนเบียดบางทีก็กระเด็นง่ายไปนิดหนึ่ง นะครับ ส่วน Al Owairan สูงนิดนึงเห็นไหมสูงจาก180ขึ้นมาความแข็งแกร่งเขาจะมี เบียดปะทะ เหลี่ยมบอลจะทำได้ดีนะครับ คล้ายๆกาเรตเบลนะครับแต่ผิวกว่ากาเรตเบล Al Owairan จะคล้ายๆกาเรตเบลแต่ผิวกว่ากาเรตเบล speed ต้นดีกว่า แต่จะไม่ได้แข็งแกร่งขนาดกาเรตเบลขนาดนั้นเห็นภาพไหม ส่วน skill สับ ก็ทำได้ดีกว่ากาเรตเบลแต่ไม่เท่าเดมเบเล่ เห็นภาพไหม นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเพื่อนๆเวลาเลือกปีกอ่ะ ก็เลือกตัวที่เข้ากับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆเป็นคนเอาไป control analog เอาบอลไปฝากไว้กับปีกชอบ เลี้ยงวนไปยึกยักซ้ายขวาคล่องๆก็ไปเอาพวกตัวเล็กๆหรือว่าพวกตัวที่ต่ำกว่าเกณฑ์ที่ผมขีดเส้นเอาไว้ นะครับไม่มีใครตั้งเกณฑ์มีผมเนี่ยตั้งเพื่อที่จะ ทำให้เพื่อนๆอ่ะมองภาพแล้วเข้าใจง่ายๆนะไม่มีใครตั้งเกณฑ์ขึ้นมาเพราะฉะนั้น อย่าไปหาคำตอบว่าเฮ้ยใครตั้งเกณฑ์ไม่มีกูเนี่ยแหละ <laughs> พูดเล่นนะ เป็นการเปรียบเทียบเพื่อที่จะทำให้เพื่อนๆเข้าใจได้ง่ายๆไง นะครับ นะ อย่างใครอีกเอ้า เป็นซอนฮึงมิน ฝั่งซ้าย สูง180ฝ่าน้ำหนักเท่าไหร่วะ เป็นตัวที่สูงเกินเส้นขึ้นมาเห็นไหมมาตรฐานเป็นมาตรฐาน พวกมาตรฐานเนี่ยมันก็จะทำได้หลายอย่าง สับก็ได้รูเล็ตก็ได้ lane change ก็ดีนะฮะ แต่ถามว่าสับ พุ่งเท่าพวกตัวเล็กหรือว่าพวกตัว180ลงไปไหมพวกตัว180ลงไปก็จะทำได้ดีกว่า เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆหาเอ้ยพี่ตัวไหนสับดีตัวไหนสับพุ่ง เอานักเตะ180ลงไปครับ จะสับพุ่งมากๆไอ้พวกวินิซิอุส พวกลาฟินยา เอ็มบิวโมพวกนี้เอโต้เท่าไหร่วะจำไม่ได้เหมือนกันลองไปดูเอานะครับ ก็นี่แหละ นี่ วันนี้ก็จะเป็นแนววิเคราะห์ก็แล้วกันนะฮะโอเคถ้าเอามาขมวดกันที่ Al Owairan ก็แล้วกันAl Owairan ถ้าเอาไปเล่นน่ะ ถ้าคุณเอาไปเลี้ยงบอล control บอลทำได้ไหมทำได้ แต่ไม่ได้เวอร์มากนัก เอาไปเล่น skill move ต่างๆ ตอกเลน change สับ รูเล็ต ทำได้ดี แต่ว่า skill สับจะไม่ได้พุ่ง ในช่วงต้นนะครับ ต้องให้เวลามันออกตัว เพราะว่าตัวมันสูง นะพอสับไปสักพัก พุ่งแน่ พุ่งแน่นอนนะครับ แต่แกเรตเบลมันก็พุ่งนะ แต่มันเป็นพุ่งปลายไง แต่ Al Owairan มันจะพุ่งถึงปลาย ถึง speed ปลายอ่ะจะได้ทำได้เร็วกว่า อาจจาก0ถึง100ก็ได้เอา แกเรตเบลอาจจะใช้เวลาประมาณ 3 วิถึง100ส่วนเดมเบเล่ใช้เวลา 1 วิถึง100แต่ Al Owairan 0ถึง100ใช้เวลา 2 วิเห็นภาพไหม นะครับ นี่แหละก็ เอาไปประกอบการตัดสินใจวิธีการเลือกนักเตะนะครับอยากได้สมดุลทำได้หลายๆอย่างก็เอานักเตะพวก สมส่วนสมดุลอย่าง Al Owairan อยากได้นักเตะแข็งแกร่งเลยก็แกเรตเบล เลเอาอองลี ลิวันโดอันนี้แข็งแกร่งเลยพวกนั้นนะครับอยากได้นักเตะพิ้วๆเก็บบอลไว้เหนียวๆ control บอลดีๆนะครับเอาไปเลี้ยงด้วยอนาล็อกพิ้วๆนะครับก็นักเตะตัวเล็กลงไปเดมเบเล่ลาฟินยาใครก็ตามนั้นนะครับคือสรีระมันบอกได้หลายๆอย่างนะครับ status บางทีก็บอกเราไม่ได้ทุกอย่างนะครับเราต้องไปดูสรีระนักเตะให้เป็นนะครับโอเค ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอการ วิเคราะห์นะ นะครับส่วนการรีวิว Al Owairan เดี๋ยวเอาไว้คลิปถัดไปนะผมเล่นแล้วแหละแต่เดี๋ยวมาลงคลิปอีกทีหนึ่งนะครับก็วันนี้มาเป็นคลิปการวิเคราะห์ปีกนะครับการเลือกสไตล์การเล่นนะครับให้เข้ากับตัวเองนะครับอย่างที่ผมบอกไป ไม่ได้มีตัวไหนที่ดีที่สุดแต่จะมีตัวไหนที่สามารถเล่นกับเข้ากับคุณที่สุดนะครับก็หวังว่าทุกคนจะเลือกนักเตะเหล่านั้นได้นะครับโดยการดูสรีระนักเตะนะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับแล้วก็คลิปนี้เป็นยังไงกันบ้างครับไม่รู้ว่าได้ประโยชน์กันบ้างหรือเปล่านะหรือว่า ผมเชื่อว่าหลายๆคนฟังมาสักพักก็ปิดแล้วแหละเพราะว่าหลายๆคนก็คงไม่ค่อยชอบหรอกคลิปประเภทนี้ หรือถ้าใครชอบประเภทลึกๆแบบนี้ก็ คอมเมนต์มาบอกผมได้นะบางทีผมก็ไม่รู้ไงว่าเพื่อนๆชอบสไตล์ไหน ถ้าใครชอบลึกๆแบบนี้ ก็คอมเมนต์มานะครับแล้วผมจะมาวิเคราะห์ ตัวที่มันออกใหม่ตัวที่เป็นกระแสหรือว่าช่วยวิเคราะห์สอนในการบอกก็แล้วกันนะครับสไตล์นักเตะนั้นๆนะครับเพื่อที่จะทำให้เพื่อนๆหานักเตะได้เข้ากับสไตล์ที่ตัวเองถนัดนะครับโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับเล่นเกมให้สนุกครับบ๊ายบาย